สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นป .หก นะคะ เรามาเรียนต่อใน อี พี สาม นะคะ เรื่องการวิเคราะห์เพลง การฟังเพลงส่วนมากมักฟังเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เนื้อหาในบทเพลง ผู้ฟังควรศึกษาคำประพันธ์ที่ใช้ในบทเพลงว่ามีความสละสลวย ใช้คำที่มีความไพเราะและมีความหมายดี สอง องค์ประกอบในบทเพลง การฟังเสียงดนตรี ตามหลักนั้นผู้ฟังจะต้องรู้ถึงองค์ประกอบเพลงดังนี้ องค์ประกอบเพลงก็จะมีทำนอง จังหวะ ประสานเสียง รูปแบบของบทเพลง คุณภาพของคุณภาพเสียงในบทเพลง คือเสียงการขับร้อง พิจารณาเสียงร้องคือการออกเสียง การออกเสียงเนื้อร้องให้ถูกต้องตามอักขระวิธีและชัดเจน สอง ขับร้องได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลง สาม น้ำเสียงที่ร้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ สี่ ลักษณะท่าทางสีหน้า เสียงของดนตรี เสียงของดนตรีเกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ รวมกัน เครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีคุณลักษณะต่างกันออกไปเป็นสองประเภทดังนี้ ประเภทของเครื่องดนตรีคือ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงทำนอง กับเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบจังหวะ ประเภทของเครื่องดนตรีนะคะ หนึ่ง เครื่องดนตรีไทย จะแบ่งเป็นสี่ประเภทคือ ดีด สี ตี เป่า เครื่องดีดก็จะมีอะไรบ้าง ตู่จะเข้ ซึงพิน เครื่องสีก็จะมีโซอู้ ซอด้วง ซอสามสาย เครื่องตีก็จะมีเนี่ยระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องใหญ่ ฆ้องเล็ก กลองแขก เครื่องเป่าก็จะมีขลุ่ยกับปี่ เครื่องดนตรีสากลนะคะ แบ่งออกเป็นห้าประเภทดังนี้ เครื่องสาย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องริบนิ้ว เครื่องกระทบ เครื่องสายจะมีเครื่องดีดกับเครื่องสี เครื่องดีดก็จะเป็นเบนโจกีตาร์ เครื่องสีก็จะเป็นไวโอลินวิโอลา เครื่องลมไม้ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ เครื่องเป่าลมไม้ผ่านช่องลมกับเครื่องเป่าลมไม้ผ่านลิ้น ถ้าผ่านช่องลมก็จะเป็นประเภท recorder flute เครื่องเป่าผ่านลิ้นก็จะเป็นพวกแซกโซโฟน โอโบ เครื่องลมทองเหลืองนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ผ่านริมฝีปากเข้าไปในกำพวด เครื่องดนตรีนี้ส่วนประกอบคือท่อลมทำจากโลหะต่างๆ เช่น ทรัมเป็ต บาริโทน เป็นต้น เครื่องลิ่มนิ้ว เครื่องลิ่มนิ้วก็จะเป็นเปียโน เมโลเดียน คีย์บอร์ดไฟฟ้า เครื่องกระทบแบ่งออกเป็นสองประเภท เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนกับเครื่องดนตรีที่มีระดับระดับเสียงแน่นอน ถ้าระดับเสียงไม่แน่นอน ก็จะเป็นแทมบูรีน ทอมบา ถ้าระดับเสียงที่แน่นอนก็จะเป็นเบลไลลา ไซโลโฟน บทบาทหน้าที่ของเครื่องดนตรีแต่ละท้องถิ่นนะคะ ภาคเหนือ กลองสะบัดชัย บทบาทหน้าที่ในอดีตใช้ในสงครามโดยตีเป็นสัญญาณต่างๆ ซึ่ง ใช้บรรเลงเดี่ยวและใช้บรรเลงในวงพื้นเมืองภาคเหนือ ปี่จุมใช้บรรเลงร่วมกับวงปี่พื้นเมืองภาคเหนือและวงปี่จุม กลองเต้งทึงใช้ประกอบจังหวะในวงสล้อซอซึง เครื่องดนตรีไทยภาคกลางก็จะมีกลองยาวทำหน้าที่นำขบวนแห่ตีประกอบการแสดงรำกลองยาว ตะโพน อยู่ในวงปี่พาทย์ทำหน้าที่กำกับจังหวะหน้าทับต่างๆ โทน อยู่ในวงเครื่องสายมโหรี ตีประกอบการแสดงรำโทน ระนาดเอก ใช้บรรเลงเดี่ยวและบรรเลงร่วมกับวงปี่พาทย์วงมโหรี พิณ ใช้ร่วมกับวงดนตรีพื้นบ้าน เช่นโปงลางเป็นต้น มาดูเครื่องดนตรีโปงลางนะคะ ใช้บรรเลงดำเนินทำนองในวงโปงลาง แคน ใช้บรรเลงเดี่ยวหรือร่วมกับดนตรีพื้นบ้านของอีสานนะ กลองหาง ใช้บรรเลงประกอบจังหวะในวงดนตรีพื้นบ้านโดยทำหน้าที่ตีคุมจังหวะให้เกิดความสนุกสนาน อ่าดูภาคใต้ เครื่องดนตรีภาคใต้ ฆ้องคู่ทำหน้าที่บรรเลงประกอบ การแสดงหนังตะลุง กลองชาตรีบรรเลงร่วมในการวงปี่พาทย์ชาตรี การบรรเลงเพลงทำนองตะลุง ทับ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุงและโนราชาตรี รำมนาใช้บรรเลงประกอบการแสดงลิเก ระบำลิเกฮูลู โน้ต ดูโน้ตไทยนะ โดโด เท่ากับเสียงโด ดอเด็ก รอเรือใช้ก็เท่ากับเสียงเร มอม้า ใช้แทนเสียงมี ฟอฟัน ใช้แทนเสียงฟา ซอโซ่ ใช้แทนเสียงซอน รอลิง ใช้แทนเสียงลา ทอทหาร ใช้แทนเสียงที การบันทึกโน้ตนะคะ หนึ่งบรรทัดจะมีแปดห้อง หนึ่งห้องจะมีสี่ตัวโน้ต ดังนี้ดูตามภาพเลยนะคะเด็กๆ การอ่านโน้ต โน้ตไทยมีหลักการอ่านต่างจากโน้ตสากล เนื่องจากมีการบันทึกโน้ตเพลงไม่เหมือนกัน หนึ่ง อ่านเป็นบรรทัดบรรทัดจากซ้ายไปขวา อ่านเสียงตัวโน้ตแต่ละตัวสม่ำเสมอ ออกเสียงตัวโน้ตแต่ละตัวระดับเสียงที่ถูกต้อง ดูโน้ตสากลหน้า มีบรรทัดห้าเส้นนะคะ และสัญลักษณ์ของโน้ตสากลก็จะมีตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวขบเบ็ด ขบเบ็ดหนึ่งชั้น ขบเบ็ดสองชั้น ขบเบ็ดสามชั้น ดูแผนภูมินะคะเด็กๆ แผนภูมิการแตกแยกจังหวะอัตราจังหวะของโน้ต อันนี้คือตัวหยุด ตัวหยุดตัวกลม มันจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่บรรทัดที่สอง ตัวหยุดตัวขาวจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันอยู่บรรทัดที่สาม ตัวหยุดตัวดำเป็นเลขเก้า ตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเป็นเลขไปยาน้อย ตัวหยุดเขบ็ตสองชั้นก็เหมือนไปยาน้อยสองอันซ้อนกันน่ะเขบ็ตสามชั้นก็ไปยาน้อยสามอันซ้อนกันเหมือนกัน กุญแจประจำหลักก็จะมีกุญแจซอนกับกุญแจฟาเบต เครื่องหมายกำกับจังหวะลักษณะของโน้ตสากลก็จะเป็นสองสี่ สามสี่ และสี่สี่ บันไดเสียง บันไดเสียง มีสองประเภทคือบันไดเสียงเมเจอร์ และบันไดเสียงไมเนอร์ นี่บันไดเสียงเมเจอร์คือระดับเสียงดนตรีที่ไล่เสียงไปทีละขั้นตอนครบแปดขั้น อ่า เดี๋ยวการขับร้องเพลงไทยเรามาเรียนกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ